สวัสดีครับผมบังเพื่อนๆเคยมีคำพูดแปลกๆที่เข้าใจเฉพาะกลุ่มไหมครับ คือคำพูดแปลกๆของกลุ่มผมกับเพื่อนเนี่ย มันแปลกซะจนคนอื่นเขามองแรงอะ แบบแรงมากแบบประมาณว่าไอ้พวกนี้มันเมาอะไรกันมา ซึ่งคำพูดพวกนี้มันมักจะได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ อย่างเช่น เกม การ์ตูน หรือว่าเหล่ายูทูบเบอร์ดังและความจัญไรของตัวคนที่เริ่มพูดเป็นคนแรกอะนะ ส่วนคำพูดแปลกๆที่ใช้กันในหมู่เพื่อนผมเนี่ย มีแต่แบบคำพูดที่มันค่อนข้าง เอ่อ ไม่งามนักอะนะ เช่น มะม่วงเด้ง ใช่ครับ มะม่วงเด้งนี่แหละ อ่ะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าแค่มะม่วงเด้งเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ไอ้คำว่ามะม่วงเด้งเนี่ย มักจะใช้ในการลักลอบเก็บมะม่วงข้างโรงเรียนครับผม คือข้างโรงเรียนตอนเด็กผมเนี่ย มันจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง เป็นของชาวบ้านนี่แหละ แล้วแบบพวกผมชอบไปเก็บกินไง แล้วเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่า ผมกับเพื่อนเนี่ย ไปเก็บมะม่วงกัน เราก็เลยเลือกใช้รหัสที่เข้าใจกันเฉพาะกลุ่มอย่างเช่น มะม่วงเด้งครับผม และคำว่ามะม่วงเด้งเนี่ยก็มีความหมายหนึ่งครับ คือ เอาไปใช้แทนคำที่ค่อนข้างสื่อไปทางลามกอนาจารอย่างเช่น ตอนเจอผู้หญิงที่แบบเบิ่มๆคือลืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้คำว่ามะม่วงเด้ง <coughs> ประทานโทษครับ มะม่วงเด้ง <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ คือเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ แต่ว่าต้องทำใจว่าตอนนั้นอะเป็นเด็ก พวกผมยังเป็นเด็กอะ เอาจริงก็มีหลายคำอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมแบบอยู่ประถมอะไรเงี้ย หลักการใช้คำเหล่านั้นอะมันไร้เหตุผลสิ้นดีอีกอย่างคือมันแปลกมากๆ เช่นคำว่า Joker Limited อะไรเงี้ย แล้วที่มาของคำเนี้ยคือคำคมโจ๊กเกอร์ครับผม ใช่ครับ คำคมโจ๊กเกอร์ คำคมโจ๊กเกอร์นี่แหละ แบบคือ pure เลย มันทำให้พวกผมเอามาล้อกันอะไรเงี้ย แบบโจ๊กเกอร์ Limited อะไรมันดูแบบ มันดูแบบ <laughs> เด็กดีอะไรเงี้ย ก็ก็เด็ก คือแบบ เหตุผลที่พูดอะคำว่า Joker Limited อะคือแบบอยู่ๆก็พูดนะแบบ กะจะพูดก็พูด แบบพูดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือกลุ่มเพื่อนของผมตอนประถมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเด็กดีอะไรมาก คือ ออกไปทางเกเรแหละ ซึ่งผมกับเพื่อนมีวีรกรรมมากมายในตอนประถม ส่วนตอนมัธยมผมก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กดีเลยแหละ มั้ง เรื่องปั่นเนี่ย ไว้ใจบังตอนประถมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตบเด็กเตะหมาหรือเลียตูดแมวก็เคยแล้ว ตรงเลียตูดแมวนี่เป็นมุกเฉยๆนะไม่ต้องคิดมาก โอเค เอาละครับมาทำความรู้จักกันอีกสักครั้งดีกว่า สวัสดีครับผมบัง ชื่อจริงคือเกสแต่อยากให้เรียกว่า บังมากกว่าเพราะว่าชินหูมากกว่าส่วนคลิปที่แล้วไมค์มันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนคลิปนี้ซื้อไมค์ใหม่แล้วครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ